เคยไหม เห็นเพื่อนได้กำไรจากคริปโตตัวใหม่ แล้วใจมันสั่น อยากตามไปรวยด้วย ทั้งทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นั่นแหละครับ FOMO กำลังเล่นงานคุณ สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรดทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง FOMO หรือ Fear of Missing Out ความกลัวที่จะพลาดโอกาสทอง บอกเลยว่ามันเป็นศัตรูตัวฉกาจที่พร้อมจะขยำพอร์ตคุณให้เละเป็นโจ๊กได้ทุกเมื่อ ลองนึกภาพตามนะ ตลาดกระทิงมา ข่าวลือหนาหู หุ้นตัวนั้นคริปโตตัวนี้พุ่งเอาเอา รอบข้างมีแต่คนคุยเรื่องกำไรเป็นกอบเป็นกำ แล้วคุณล่ะ นั่งมองตาปริบๆ ใจมันร้อนรุ่ม อยากจะกระโดดเข้าไปร่วมวงด้วย แต่เดี๋ยวก่อน นั่นแหละคือกับดัก FOMO มันจะบดบังเหตุผลของคุณทำให้คุณตัดสินใจแบบเอามัน ไม่ได้วิเคราะห์ ไม่ได้วางแผน สุดท้ายก็ไปติดดอย แล้วเราจะรับมือกับ FOMO ก็ยังไง หนึ่ง. รู้จักตัวเอง เข้าใจความเสี่ยงที่คุณรับได้ รู้ว่าตัวเองถนัดการเทรดแบบไหน อย่าไปตามคนอื่น สไตล์ใครสไตล์มัน ครับ สอง. มีแผนกำหนดเป้าหมาย วางกลยุทธ์ มี StopLoss ชัดเจน ถ้าผิดทางก็ต้องกล้าตัดขาดทุน Cut your losses short Let your profits run คือหัวใจ สาม. ศึกษาหาความรู้อย่าเชื่อข่าวลือ ศึกษาปัจจัยพื้นฐาน อ่านกราฟทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังจะลงทุน ความรู้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด สี่. ใจเย็นๆ ตลาดมีโอกาสให้คุณเสมอ ไม่ต้องรีบร้อน รอจังหวะที่ใช่ค่อยเข้า การรอคอยคือศิลปะ ยอมรับความจริง ไม่มีใครได้กำไรทุกครั้ง การขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของการเทรด เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก้าวต่อไป ล้มได้ก็ต้องลุกให้เป็น FOMO ฆ่าพอร์ต สติมาปัญญาเกิด ความกลัวพลาดโอกาสคือโอกาสของคนที่มีสติ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้คุณรับมือกับ FOMO ได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเทรดด้วยสติ และได้กำไรกันทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ